เคยเจอคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องอาการปวดที่บริเวณทางด้านหลังต้นแขนตรงนี้บ้างไหมครับ เราจะให้คนไข้เกร็งแขนกางแขนออกเราจะเห็นลำของกล้ามเนื้อขึ้นชัดเจนแอนแขนมาข้างหลังในลักษณะนี้พร้อมกับหมุนแขนเข้า จุดไหนที่เจอจุดกดเจ็บเราจะเน้นเยอะขึ้นนะครับ
ก่อนจะเข้าไปชมคลิป อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องของพวกเราด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
เคยเจอคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องอาการปวดที่บริเวณทางด้านหลังต้นแขนตรงนี้บ้างไหมครับแล้วมีอาการปวดร้าวไปทางด้านหลังตรงนี้ อาการพวกนี้มันมีปัญหามาจากกล้ามเนื้อ deltoid posterior fiber นะครับมาดู anatomy ของกล้ามเนื้อ deltoid นะครับ deltoid เนี่ยคือกล้ามเนื้อที่ใช้ในการกางแขนเนาะมันจะมีอยู่สาม part ด้วยกันหลักๆ ก็คือทางด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนะครับตัวที่เราพูดถึงถ้าคนที่มีอาการปวดที่ด้านหลังต้นแขนหรือหลังหัวไหล่เนี่ยจะสงสัยที่กล้ามเนื้อ deltoid posterior fiber ทีนี้ deltoid posterior คือ deltoid ด้านหลังนะ ทีนี้ถ้าเผื่อว่าเราจะมาแบ่งหรือว่ามาดู anatomy เฉพาะลงไปเลยเนี่ยเราจะดูอย่างนี้ครับ จุดเกาะของเขาเนี่ยจะมีจุดเกาะต้นอยู่ที่ root of scapular spine ก็คือตัวสะบักนะตัวสะบักที่อยู่ทั้งรอบ แล้วก็จะเป็นจับมันจนถึง acromion process นะครับ ตัว acromion process ทางด้านบนเนี่ย มันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น ทางด้านหน้าตรง clavicle นะครับแต่ทางด้านหลังเนี่ยจะเกาะแค่บริเวณ root of spine ทางด้านหลังของ scapula เนาะแล้วก็จะยาวมานะครับมาจนถึงต้นแขนต้นแขนทางด้านข้างตรงนี้ เราจะให้คนไข้เกร็งแขนกางแขนออก เราจะเห็นลำของกล้ามเนื้อขึ้นชัดเจนอย่างนี้นะครับลองเกร็งแขนสิ กางแขนกางแขนออกอ่าตรงนี้ตรงนี้จะเห็นว่าขอบของกล้ามเนื้อเนี่ยจะอยู่ตรงนี้เท่านั้นนะครับแล้วก็วางลง อ่าแค่นั้นนะครับจุดของกล้ามเนื้อก็จะอยู่แค่นี้ดังนั้นถ้าเราอยากรู้ว่ากล้ามเนื้อ deltoid posterior fiber มีปัญหาไหมเราจะสั่งให้คนไข้เนี่ยทำท่าแอนไปทางด้านหลังแล้วหมุนแขนออกไปทางด้านนอกแบบนี้นะครับแอนไปทางด้านหลังหมุนแขนไปทางด้านนอกแบบนี้นะครับกล้ามเนื้อ deltoid เนี่ยเขาจะหดเต็มที่เลยนะครับเท่านี้ถ้าคนไข้ทำ action นี้แล้วทำท่านี้แล้วมีอาการปวดร้าวลงไปอย่างเงี้ยเราจะสงสัยว่ากล้ามเนื้อเขามีปัญหานะครับทีนี้เราก็จะมาดูวิธีการนวดก็เป็นนวดตามลายกล้ามเนื้อเลยครับให้คนไข้อยู่ในท่าที่ผ่อนคลายมากที่สุดนะครับแล้วก็หมุนแขนเข้าข้างในด้วยนะครับแล้วก็ พยายามถ้างอแขนไปข้างหน้ามันจะตึงมากขึ้นเนาะใช้มือเนาะกดไล่ใต้ขอบของสะบักทางด้านล่างนะครับแล้วกดเข้าไปนะครับ ไล่ไปให้ครบทั่วๆลายกล้ามเนื้อจริงๆเราสามารถนวดได้ไปถึง deltoid middle fiber ไปเลยนะครับแต่ว่า เราวันนี้เราสอน posterior fiber ก่อนเนาะ กล้ามเนื้อพวกนี้ถ้ามันตึงมากๆเนี่ยมันจะทำให้คนไข้มีอาการปวดร้าวไปทางต้นแขนหรือทางหัวไหล่ทางด้านหลังได้ดังนั้นเวลาเรากดเนี่ย พยายามหาจุด trigger point หรือจุดกดเจ็บคนไข้เนาะถ้าเจอแล้วก็เน้นเยอะหน่อยนะครับเวลากดเราจะกดค้างนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วผ่อนก็ได้ หรือจะนับหนึ่งถึงสามแล้วก็ผ่อนก็ได้นะครับแล้วแต่เทคนิคจุดไหนที่เจอจุดกดเจ็บเราจะเน้นเยอะขึ้นนะครับ เวลาเรานวดกล้ามเนื้อเราจะต้องเน้นนวดคลายกล้ามเนื้อให้ทั่วลาย โดยเฉพาะจุดที่เป็นตัวไฟเบอร์หรือตัวกล้ามเนื้อเลยนะ คือตัวขอบใกล้ๆเนี่ยอาจจะไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ตัวกล้ามเนื้อที่อยู่ทางด้านหลังแถวเนี้ยจะเป็นจุดที่มันตึงมากเจ็บมากนะครับ แล้วกล้ามเนื้อ deltoid เนี่ยจริงๆเป็นกล้ามเนื้อที่อยู่ชั้นตื้นนะ ก็คือพูดง่ายว่าจับไปเนี่ยโดน deltoid เลยนะ แต่ว่าถ้าเปิด deltoid ขึ้นจะมีกล้ามเนื้อที่อยู่ลึกลงไป แต่กล้ามเนื้อชั้นตื้นนี่ก็เป็นมัดใหญ่เหมือนกัน ดังนั้นเราจะแก้แล้วก็แก้ให้มันโดนจุดนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็จะนวดให้ทั่วๆประมาณ สามถึงห้า รอบนะครับ ในแต่ละ part อยากจะแนะนำให้แบ่งจุดลายนวดให้มันครอบคลุม แล้วก็ถ้าเจอจุดไหนที่มันตึงเป็นลำแล้วเน้นจุดนั้นเยอะขึ้น อาจจะห้ารอบก็ได้ ถ้าจุดอื่นไม่ เนี่ย ตรงนี้ผมเจอ ผมก็จะเน้นตรงบริเวณที่มันมีอาการตึงปวดนะครับ ร่วมด้วยนะครับ ทีนี้เวลาเราเจอจุดกดเจ็บ หรือว่าจุดที่มันเป็นจุด trigger point ของคนไข้เนาะ เราก็จะเน้นกดแล้วคลึงไปรอบๆ พวกนี้ก็จะช่วยทำให้อาการเกร็งของกล้ามเนื้อที่อยู่รอบๆเนี่ยมันคลายได้นะครับ แล้วลองถามอาการคนไข้ดูว่าจุดที่เราจุดกดเจ็บที่เรากดเนี่ยมันมีการ refer pain หรือมันร้าวลงไปที่แขนหรือเปล่า ถ้ามันมีอาการปวดร้าวเนี่ยก็สงสัยได้ว่าอาจจะมีปัญหาของกล้ามเนื้อมัดนี้ ซึ่งจริงๆแล้วเราสามารถจะนวดคลายรอบๆตัวมันด้วยนะ เช่นกล้ามเนื้อที่อยู่ข้างเคียง อาจจะเป็น infraspinatus หรือว่า teres minor ร่วมด้วยก็ได้นะครับ เพื่อทำให้ผลการรักษาเขาดีขึ้นด้วยนะครับ จริงๆกล้ามเนื้อเวลามันเกร็งกลุ่มกล้ามเนื้อเดียวกันก็มักจะเกร็งร่วมด้วยนะครับ ทีนี้เราจะทำการคลายกล้ามเนื้อโดยการให้คนไข้เกร็งกล้ามเนื้อนะครับ พร้อมกับทำ action ของกล้ามเนื้อนั้นค้างไว้นะ เท่าที่คนไข้จะไหวเนาะ แล้วผ่อนลง มันจะเป็นเทคนิคในการหดกล้ามเนื้อค้างเนาะ ออกแรงต้านกับเรานะครับ ถ้าเผื่อเราออกแรงต้านได้ระดับหนึ่งแล้วคนไข้เกร็งจนล้าเนี่ยกล้ามเนื้อที่เรานวดคลายมันก็จะคลายได้เร็วขึ้นนะครับ วิธีการคือให้คนไข้ทำ action กล้ามเนื้อครับ โดยการแอ่นแขนมาข้างหลังในลักษณะนี้พร้อมกับหมุนแขนเข้า นะครับ หมุนแขนไปเป็น external rotation เนาะค้างไว้แล้วเราก็ใช้มือเนาะกดแขนเบาๆค้างไว้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วให้คนไข้หายใจเข้าลึก หายใจออกยาวค่อยๆวางแขนลงช้าๆ ช้าๆวางแขนลงนะครับ เราทำประมาณเซตถึงสองเซตนะครับ อีกทีนึงคนไข้ยกแขน พร้อมกับหมุน external rotation ค้างไว้ออกแรงต้าน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ผ่อนลง หายใจออกยาวๆครับ อีกสักครั้งหนึ่งเนาะ extend พร้อม external rotate นะครับ ออกแรงต้านสู้กัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ผ่อนหายใจออกยาว แบบนี้นะครับ แล้วให้คนไข้พัก แล้วก็ทำการ recheck ถ้าคนไข้มีอาการปวดมากๆ แล้วก็คลายซ้ำไปอีกรอบที่ตัวกล้ามเนื้อนะครับ แล้วก็ recheck กล้ามเนื้อด้วยว่า ตัวกล้ามเนื้อที่เราคลายอยู่เนี่ย posterior fiber เนี่ยมันคลายไหมถ้ามันคลายก็ถือว่าโอเคสำเร็จแล้วนะครับแล้วเราก็ไปยืดกล้ามเนื้อต่อได้ หลังจากที่เรานวดคลายกล้ามเนื้อแล้วก็ใช้เทคนิค hold relax กล้ามเนื้อไปแล้วนะเราก็ควรจะมาทำการยืดกล้ามเนื้อเพื่อให้มันคลายมากยิ่งขึ้นโดยทำอย่างนี้นะครับให้คนไข้เนาะใช้ศอก กั้นแบบนี้นะครับพร้อมแขนมาวางที่ไหล่ หมุนแขนลงนิดนึงแล้วดึงช่วงศอกมาทางด้านข้างให้กล้ามเนื้อเนี่ยตึงมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับค้างไว้นับหนึ่งถึงยี่สิบนะครับทำ สามถึงห้า รอบครับ เพิ่มการยืดกล้ามเนื้อกลุ่มทางด้านหลังนะครับโดยการทำท่า action ของกล้ามเนื้อสวนทางนะวิธีการก็คือปกติเขาจะ extension มาทางด้านหลังเราก็จะทำ flexion นะครับ แล้วก็ทำ หุบเข้าไปข้างในนิดหนึ่งนะพร้อมกับหมุนแขนใช้มือนะครับจับที่บริเวณข้อศอกตรงนี้แล้วดึงออกไปนะครับเอียงตัวจะตึงที่บริเวณทางด้านข้างตรงนี้นะครับค้างไว้ยี่สิบวินาทีทำ สามถึงห้า รอบเหมือนกันครับ ครับประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่มีอาการปวดที่บริเวณด้านหลังหัวไหล่นะครับปวดร้าวลงไปแขนลองไปใช้ดูเนาะการคลายกล้ามเนื้อที่ Deltoid posterior fiber ใครที่สนใจเทคนิคการรักษาประมาณนี้ก็กด subscribe ช่องของเราไว้นะครับจะมีเทคนิคการรักษาแล้วก็เน้น anatomy ของกล้ามเนื้อพวกนี้ด้วยสนใจติดตามกันได้ครับส่วนใครอยากให้เราสอนเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ข้างล่างเดี๋ยวตามอ่านดูคอมเมนต์ครับขอบคุณที่ติดตามครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ท่านที่อยากมีความรู้เรื่องสุขภาพสามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดเห็นก่อนใคร ท่านจะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆของพวกเรานะครับ ส่วน YouTube Channel อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ YouTube Channel บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกครับ จะมีคลิปวิดีโอใหม่ๆ คอนเทนต์ใหม่ๆ เกี่ยวกับสุขภาพให้ท่านทุกวันเลยนะครับ ส่วนท่านที่ต้องการปรึกษาปัญหาสุขภาพสามารถ ไลน์ เข้ามาได้ที่ ไลน์ โอ เอ ของเรานะครับ ไลน์ ไอ ดี แอท บัณฑิตคลินิกครับ at b u n d i t c l i n i c แอท บัณฑิตคลินิกครับ ส่วนท่านที่ต้องการจะรักษาด้วยกายภาพบำบัดสามารถโทรนัดหมายได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ครับ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด สามารถนัดหมายได้ทั้งสองสาขาของพวกเราเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ